สวัสดีค่ะ
ดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดวโรรสนะคะ หรือว่ากาดหลวงของคนเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่ศาลเจ้ากวนอูค่ะ วันนี้คนไทยเชื้อสายจีนเดินทางมาตลาดกันเยอะ เพราะว่าจะต้องมาซื้อของเซ่นไหว้ค่ะ
ค่ะ มีความสำคัญนะคะ วันศาสตร์จีนจะเป็นวันที่แสดงความกตัญญูด้วยการไหว้บรรพบุรุษค่ะ
ต้องซื้อหนมเข่งหนมเทียนหนมถ้วยฟูและไม่ลืมก็คือเป็ดไก่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศในตลาดกันนะคะ ว่าคึกคักขนาดไหนปีนี้ค่ะ อาม่าคะศาสตร์จีนปีนี้ที่เชียงใหม่นี่เป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับปีก่อนนะคะ
ปีนี้เหรอฮะ ปีนี้สู้กับปีก่อนไม่ได้ค่ะ ปีนี้มันไปเดือนแล้วเนาะ ตังเข้าบอมบอกค่อยมีเนาะ
แล้วอะไรที่ขายดีบ้างคะนอกจากกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ
นี่ก็ไขไขเนี่ยกำลังกระดาษทองอย่างเนี้ยคณะเองค่ะ
แล้วมี iPhone ด้วยเหรอคะเนี่ย
อ่าฮะมีค่ะ เสื้อรถมีทุกอย่างค่ะรถกระบะก็มี
เรายังอยู่กันที่ศาลเจ้ากวนอูตลาดวโรรสค่ะ
แล้วก็เบรกนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าชาวชุมชนตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะคะเขาโชคดีที่รัฐบาลญี่ปุ่นมอบเงินสนับสนุนตั้งหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะสนับสนุนสร้างหมอน้อยค่ะหมอน้อยก็คือหมอที่จะเข้ามาดูแลผู้สูงอายุหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่เจ็บป่วยในพื้นที่นะคะเป็นโครงการที่ต้องการให้สังคมไทยน่าอยู่ค่ะ
เรื่องสุดท้ายวันนี้นะคะ เป็นการสนธิกำลังกันของเจ้าหน้าที่ปปสภาคห้านะคะ ก็ตำรวจภาคสองค่ะ ในการเข้าไปตรวจค้นปิดล้อมยึดทรัพย์ยาเสพติดค่ะ
ก็ช่วงเย็นนะคะมีการนำมาแถลงข่าวนะคะทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายจำนวน สิบหก จุดด้วยกันไปติดตามดูค่ะว่าทรัพย์สินแล้วก็ผู้ต้องหาที่จับมาได้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เมาส์กันมาหลายเรื่องแล้วนะคะ ต้องขอตัวไปซื้อของในตลาดก่อนค่ะ
เพราะว่าคุณขวัญดาวเป็นคนจีนค่ะได้รับคำสั่งให้มาซื้อของตั้งหลายอย่างเลยค่ะ
ติดตามพวกเรานะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เห็ดลมนิวส์ ดอท คอม ค่ะ
แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆที่เชียงใหม่เลยค่ะสวัสดีค่ะ